เพราะว่ามีตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วย
ฮะ มีกล้องมองหลังโอ้โหตบเข่าหนึ่งฉาด
มีกล้องมาให้ด้วยครับ
ตัวเก่า เอ็กซ์ แอลทีไม่มีนะคะ
<laughs> นะชัดมากเลยนะครับ
เอ็กซ์ แอล ที ไม่มีตัวนี้ตัวสปอร์ต
เห็นทุกอย่างเลยเห็นไหมครับเลี้ยว
ใช่ค่ะ เห็นหมาแมว
เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยเห็นไหม
สุนัข แมว เด็กได้หมด เพราะว่ากล้องเราจะอยู่ในลักษณะเรียวสวัสดีค่ะพบกันอยู่แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
เราสองคนพี่ต้นน้ำผู้จัดการฝ่ายขายแห่งฟอร์ดมิโอรารามทากมเจ็ดค่ะ
ครับ
และขณะนี้พี่ก็ยังอยู่กับหนุ่มรูปหล่อเดิมคุณก้องภพค่ะ
ครับก้องภพครับ
วันนี้เราอยู่กับรถ
ตัว
รุ่นอะไรกันเนี่ย
Ranger Sport
โอ้โห สีขาว
นะครับ
Arctic White ใช่ไหมคะโอเคหูน่าใช้มาก
ครับ ใช่
ซึ่งตัวนี้ที่เปลี่ยนไปคือ model change เลยใช่ไหมคะเนี่ยเพราะรู้สึกว่ากระจังหน้าจะเปลี่ยนนะคะ
โมเดลเชน หน้าแบบใหม่
เป็นยังไง
เหมือนรุ่นพี่เลยครับ เอฟหนึ่งห้าศูนย์
เหมือนรุ่นพี่
เลยครับ
อ๋อ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่อยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะตัวนี้เนี่ยเราผลิตในเมืองไทย
เออ ใช่ครับผมไฟหน้าเป็นแบบ C
เป็นตัว C shape เออเอามาดูใกล้ๆกันค่ะ C shape
shape นะครับ เป็นแอล อี ดี นะครับ C shape แอล
แล้วยังไงต่อคะ
อีดี นะครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
มาเป็นแอล อี ดี แล้วนะครับ
โอ้
ตัวนี้ครับใหม่
ว้าวมากเลยอยากได้ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยรู้สึกโคมมันจะจะเป็นแบบใช้หลอดไฟใช่ไหมคะ เป็นโคมแบบ multi
ใช่ ใช้เป็นหลอด แอล อี ดี ใช่ครับผม
หรือเขาเรียกว่า multi reflector ใช่ไหมคะ
ครับ ตัวนี้
โอเค แต่ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะคะเป็นโคม
ใช่ครับ
แล้วก็มีไฟตัดหมอกครบนะคะ
แอล อี ดี เหมือนกันนะครับตัวนี้
โอเคหูรู้สึกอยากเห็นตัวจริงแล้วค่ะอ๋อนี่ตัวจริงป่ะล่ะเนี่ย <laughs> จับอยู่รูปคำเนี่ยแหละค่ะตัวจริงอ่าต่อค่ะ
<laughs> ตัวจริงเหรอ
แต่เราอยากเห็นข้างในแล้วอ๋อก่อนที่ไปตรงนั้นนะคะ ตรงนี้นี่เป็นดิสเบรกหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นดีเบรก
แล้วก็ล้อแม็กขนาดกี่นิ้วคะ
ครับ ล้อแม็กสิบแปดนิ้วนะครับ ลายใหม่นะครับสวยงาม
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ซึ่งมันแตกต่างจากขอบ สิบเจ็ด ถูกต้องไหมคะตอน
ใช่ครับผมตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น
คือ
สิบแปด นะครับ
ใช่ รุ่นเก่าเขาจะเรียกว่า เอ็กซ์ แอล ที
ครับ
ถูกไหมคะ แต่ว่าเราไม่เล่นเราไม่ไม่ไม่พูดคำว่า
ใช่ครับ
เอ็กซ์ แอล ที แล้ว ตัวนี้จะเป็นตัว สปอร์ตแทนคำว่าเอ็กซ์แอลที
สปอร์ตใช่ครับผม
ซึ่งเพิ่มเติมมาคือเป็น แม็กขอบ
สิบแปดนะครับ
สิบแปดนะคะ จากเดิมที่เป็นขอบสิบเจ็ด
เป็นลายทูโทนด้วยนะครับต้นสวยงามเลยนะครับ
อุ้ย two-tone นะ โอ้เหมือนเหมือนซื้อไอติม two-tone นะคะ อะไรประมาณนั้นก็จะเป็นลักษณะเป็นดำแล้วก็สีอัลลอย
<laughs> ครับผมตัดดำ ครับสวยงามเลย
แล้วก็ วิว้าวค่ะ ว้าวค่ะ
อะไรครับพี่ต้น
ว้าวมากเลย
นี่เลย
ทรงตรงนี้ค่ะ มันดูออกเหลี่ยมๆนะคะ
อืม
แล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อเอ
มีคิ้วซุ้มล้อมาให้จากโรงงานเลยนะครับตัวนี้
อ ดูดูรู้สึกว่ามันบึกบึนขึ้นนะคะ
ครับผม
บึกบึนเหมือนคุณนะคะไหนไหนโชว์กล้ามสิคะโชว์กล้าม
เออปืนสวยงาม
บึกไหมคะ
เบิกไหมครับ <laughs> มีกล้ามไหมครับเนี่ย
โอ้โห ใครอยากจีบเขาสามารถ inbox มาได้นะคะ
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วก็ต่อมาค่ะ ตัวนี้ ที่เป็นสีดำนะคะ
ครับผม
แก้มคุณดำไหมคะ แก้มคุณขาวนวลเจียว
เอา
ขาวนวลเลยนะ ตอนนี้แดงแล้วค่ะ
แดงแล้วครับ
เจอแดดแดงแล้ว
แดดร้อนมากเลยครับ
อันนี้จะเป็นแก้มสีดำด้านอุ้ยบันไดข้างรู้สึกจะใหญ่ขึ้นนะคะ
ใหญ่ขึ้นนะครับ
ใหญ่อลังการมากเลย
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่า
ใช้งานได้จริงนะ
เออได้จริง
ครับ
โอ้โห เอียงเลยค่ะรถ
รับน้ำหนักได้
สังเกตรถเอียงด้านข้างไม่ใช่นะคะ
ครับ
ที่ฉัน present เพื่ออยากให้รู้ว่ามันรับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโล
ครับใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริง
เราจะขึ้นไปยืนกันสองคนเลยไหมครับพี่ต้น
ได้ค่ะ ไปลองดูค่ะ
ได้ครับ
เปรียบเสมือนคือรถแห่
ท่านผู้ชม ดูเลยนะครับ
ดูเลยนะคะ
มันใช้งานได้จริงๆ โอ้ยไงครับ
โอ้โห เอียง รถเอียงเลย
นี่ครับ ได้จริง
เกือบหนักสองร้อยโลได้นะคะอ่ะมาด้านในดีกว่าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในครับ
อุ้ยตรงนี้แบบว้าวมากที่มันเปลี่ยนไปอ่ะ
พิเศษครับพี่ต้น
เราเราจะบอกว่า มือจับค่ะ มือจับตรงกรประตู
มือจับ เป็นยังไงครับตัวนี้
มันเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงที่ว่าเป็นพับง่าย
โอ้ยดูใช้งานง่ายขึ้นนะครับพี่ต้น
สมัยก่อนเราจะเปิดตรงนี้
ครับผม
<laughs> ตรงนี้มาเปิดตรงนี้ละ ซ่อน
เพียงแค่สอดมือเข้าไป
โอ้โห สอดมือเข้าไป แล้วก็เปิดได้เลย
ครับผม
อะไรคุณเราสาธิตสิคะ คุณเข้าไปนั่งเลยค่ะ นั่งแล้วก็ปิดประตูนิดนึง
นี่นะครับ
ปิด อ่า
อ่ามันก็เข้ากับการใช้ชีวิตจริงนะครับมันดูง่าย
แล้วก็เปิดประตูมาเลยค่ะ
โอเค
เปิดประตูไปเลย โอ้โห สุดยอด ก็ไอ้ตรงนี้นี่เอง แล้วก็มีปุ่ม ซึ่งตอนนี้เราก็ยังงงกับปุ่มอยู่นะคะ <laughs> ในลอง present หน่อยค่ะ
<laughs> ปุ่มเยอะมากเลยนะครับ
คุณก้องภพค่ะอันนี้ทำอะไรได้บ้างคะ เดี๋ยวช่างภาพมาใกล้ๆนิดนึงค่ะ ทำอะไรได้บ้างคะ เดี๋ยวคอลเลคชันหอนั่งด้านหลัง
อันนี้เห็นไหมครับ นะครับ
ยังไม่เห็นค่ะ เพิ่งขึ้น <laughs> นี่หยิบกระเป๋าให้นะคะ
<laughs> ก็จะมีในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับสามารถปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ ปรับไฟฟ้า
ใช่ครับ
สุดยอดเลย
นี่ครับปรับได้หมดเลยสะดวกสบายขึ้นนะครับ
แล้วรู้สึกกระจกข้างจะใหญ่กว่าเดิมนะคะ
ใหญ่ครับ
ใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าคุณเลยนะคะ
ครับ
ใหญ่มากจริงๆ แล้วขนาดใหญ่โตมโหระทึก
<laughs> ครับ
แต่ที่จะไม่มีในรุ่นนี้คือไม่มี Blind Spot ถูกต้องไหมคะ จะมีตัว Wide Tag นะคะ
ใช่ครับผม
เมื่อคลิปข่าวที่แล้วอ่ะต่อ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ตัวคริ
ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้นะครับ
โอ้ยตัวนี้ว้าวมาก เขาบอกว่าเดี๋ยวขอ present อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเพิ่มขึ้นมาครับเนี่ย
ยังไงคะอ้าวว้าว
สามารถดึงเข้าหาตัวได้เลยใช่ครับผม
ยืดได้หดได้ ยืดได้หดได้นะคะ
ขึ้นลงนะครับอ่าทำให้เรา
ขึ้นลง โอ้โหสนุกคุณเลยนะคะเนี่ย
<laughs> ปรับการขับขี่ได้
ไม่ได้นะคะ เราต้องปรับก่อนขับขี่นะคะ อย่าไป
เข้ากับสรีระเรามากที่สุดนะครับ
สรีระ กับหนุ่มอวบหุ่นหมีอย่างคุณนะคะ
<laughs>
โอเค คุณหมีก็บอกกอดอุ่นๆนะเออ
ครับ
เหมือนรถคันนี้ละค่ะ อบอุ่นน่าดูเลยค่ะ รถใหญ่กว้างมากเห็นไหมคะ
ครับ
เรานั่งกันสามคนเนี่ยกว้างมากรวมช่างภาพนะคะ กว้างสุดๆ แล้วก็จอ เป็นขนาดกี่นิ้วคะเนี่ย
สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับอื้อหือ
โอ้โห ท่องมาแล้วเรียบร้อย <laughs> ท่องเรียบร้อยค่ะ
ใหญ่โตกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับตัวนี้
โอเค ตัวนี้มี navigator ไหมคะ มีไหม
มีครับตัวนี้
มีเนมีเนมาด้วย
มีเนมาให้ด้วยครับ
อ๋อ ขนาดเป็นตัวสปอร์ต
ใช่ครับ
ยังมี Navigator ซึ่งในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ตัวเก่าจะไม่มีหน้าไม่มีนะคะ
ไม่มี ใช่ครับ
หน้าจอก็จะเล็กกว่านี้ด้วย ตัวนี้หน้าจอใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่ขึ้นนะครับ
แล้วก็แสดงฟังก์ชันต่างๆนี่อย่างชัดเจน โอเค โหลูกค้าอยากเห็นรถเห็นไหมคะ
ลูกค้ามาเห็น <laughs> ผ่านมายังอยากเห็นเลยครับ
โอ้ยเขาเปิดกระจกดูเลยอะค่ะ Fortuner บอกรถอะไรวะ
<laughs> สนใจเลยนะครับ
ใช่ค่ะเราเมาส์นิดนึง
เห็นไหมครับ
อันนี้คือเกียร์ธรรมดา
นี่ เกียร์ธรรมดา
ตัวนี้เกียร์ธรรมดาหก speed ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผม
หก speed ขับง่ายไหมคะเดี๋ยวลองเข้าโชว์หน่อยค่ะ
ง่ายมากครับ เพราะว่ามีตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วย
ฮะ มีกล้องมองหลัง โอ้โหตบเข่าหนึ่งฉาด
มีกล้องมาให้ด้วยครับ
ตัวเก่า เอ็กซ์ แอลทีไม่มีนะคะ
<laughs> อ่ะชัดมากเลยนะครับ
เอ็กซ์ แอล ที ไม่มี ตัวนี้ตัวสปอร์ต
เห็นทุกอย่างเลยเห็นไหมครับเลี้ยว
ใช่ค่ะ เห็นหมาแมว
เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยเห็นไหมครับ
สุนัข แมว เด็กได้หมด เพราะว่ากล้องเราจะอยู่ในลักษณะเรียว อยู่ในระดับที่สายตาคนด้วยนะคะฉะนั้นอะไรที่มีตัวเล็กตัวน้อยเดินผ่านเราจะเห็นหมดนี่คือข้อดีของ
อืม ครับ ชัดมากเลยครับพี่ต้น
ใช่ชัดมาก อยากซื้อเลยค่ะ
อืม
อืม เข้าเกียร์ยากไหมคะ สาธิตนิดนึงค่ะเข้าเกียร์ถอย
ง่ายมากเลยครับ เกียร์ถอย
อ๋อ ยกขึ้น
ยกขึ้น
แล้วก็ดันไปด้านหน้านิดนึงอ่า
ครับ อ่า
นี่คือเกียร์ถอยนะคะ
ใช่ครับ
โอเค อัตราทดเกียร์จะสั้นนิดนึงนะคะ ก็คือใช้
สั้นครับหนึ่งสองสามสี่
แล้วก็ง่ายมาก
ห้าหก
ผู้หญิงขับง่ายค่ะ
นะครับ
ไม่ต้องกลัว
ขับง่ายมากครับตัวนี้
ง่ายมาก อยากให้ใช้เลยค่ะ แต่ตัวนี้เบรกจะยังไม่ใช่ไฟฟ้า ยังเป็นเบรกมือนะคะอ่าเบรกมืออยู่ยกเว้นตัว Wildtrak นะคะ
ใช่ครับ เบรกมือดึงอยู่นะ ใช่ครับพี่ต้น
Wildtrak ที่จะเป็นไฟฟ้า โอ้โห น่าใช้มาก โอ้ยว้าวว้าวอีกนิดนึงค่ะ ขนาดตัวสปอร์ต
ครับ
คุณก้องภพคะ ลองดูสิคะ มี wireless charger
มี wireless charge นะครับตัวนี้สามารถวางโทรศัพท์นะครับ
โอ้ทันสมัยมาก
โทรศัพท์รุ่นที่รองรับนะครับ
รุ่นที่รองรับ
ครับ ก็สามารถชาร์จได้เลย
ย้ำนะคะโทรศัพท์อาม่าไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ
<laughs> เอาเป็นโทรศัพท์รุ่นปัจจุบันนะคะ ที่มีเวอร์ชันรองรับ
อ่ายังมีพิเศษ มี ยูเอสบี
Type C อายุ
และยังมี Type C ด้วยนะครับ
Type C ด้วยง่าย
ตัวนี้
เพราะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ เป็น Type C หมดแล้วนะคะ
Type C กันหมดแล้วครับ
แล้วก็เขาจะใช้ที่นี่เสียบได้เลย รองรับ Android และ CarPlay ไหมคะ
รองรับหมดเลยครับทั้ง
อ๋อ
Android นะครับ
รองรับหมดเลยที่โทรศัพท์คือระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay พอเสียบปุ๊บมันจะขึ้นโชว์เลย
โต Apple CarPlay ใช่ครับ
วันนี้เราไม่ได้เอาสายเสียบมานะคะ โอเค ไม่เป็นไรไว้คลิปหน้า
ไม่ต้องใช้ตัวนี้ไม่ต้องใช้เลยครับพี่ต้น
ฮะจริงเหรอ
ใช่ครับ ตัวนี้
อ้าวจริงอ่ะ
รุ่นใหม่
โอ้โห
ไม่ต้องทิ้งสายไปได้เลยครับ
เคลี้ยงมันทิ้งเลย
เครื่องนี้
<laughs> เอาไม่ในความหมายของว่าพอพี่เชื่อมต่อบลูทูธมันก็จะเป็น CarPlay หรือ Android ได้เลย
ใช่ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับยุคนี้แล้วต้องไร้สายครับ
โอ้ว้าวอ่ะ ไร้สายนะคะโอ้สุดยอดเลย
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรที่อยากบอกพี่ไหมคะ ตรงหน้าจอ ในตรงนั้นนะคะมันมันบอกอะไรบ้างคะ
เห็นหน้าจอไหมครับตัวนี้ขนาดแปดนิ้ว
เออเนี่ยอยากเห็นแปดนิ้ว
ใหญ่มากเลยนะครับ เราสามารถ
ดูสิ้นเปลืองน้ำมัน
ควบคุม ปรับฟังก์ชันทุกอย่างนะครับ
โอ้โอ้ยมันดูเพลาเพลากลางได้ด้วยเหรอคะ หมายถึงไงตัวนั้นน่ะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเออใช่ค่ะ
ใช่ครับพี่ต้น
แสดงว่ารุ่นนี้น่าจะมีบอกลมยางด้วยเปล่าคะ อันนี้แค่เดาเฉยๆนะคะ อาจจะยังไม่มีนะ เรายังใหม่อยู่เหมือนกันค่ะ ไม่เป็นไรคำๆไปก่อนค่ะ
ครับ ตัวนี้ยังไม่แน่ใจ
<laughs> แล้วก็
<laughs> ฟังก์ชันเยอะมากนะครับตัวนี้
เยอะเยอะค่ะเยอะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะบอกระบบ vehicle maintenance มันมีอะไรบ้าง setting เห็นไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แสดงว่ารุ่นนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหมคะไหนลองคุณเข้า setting ให้ดูหน่อยค่ะ setting อืมอืมอืมไม่มีนะคะ ตัวนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่
น่าจะไปปรับ
อาจจะปรับที่
ได้ปรับที่หน้าจอ
อ๋อปรับที่หน้าจอได้นะคะเป็นภาษาไทยได้รุ่นเก่ายังเป็นภาษาไทยเลยนะคะ
ตัวตัวนี้ ใช่ครับพี่ต้น
โอเค เพื่อเป็นเป็นประโยชน์กับการใช้งานนะคะ เอ่อ นี่แสดงว่ามีคนมาแอบเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้ว
เชื่อมต่อแล้วนะครับ
ก็คือหัวไวนะไวมาก
ไวมาก
มีคนก่อนเรานะคะ
<laughs> เอามีเกมให้เล่นด้วยเหรอครับพี่ต้น
มีเกมให้เล่นด้วยให้เด็กๆเล่นเอ้ยนี่ไง
ครับ
Apple CarPlay ที่เราพูดกันนะคะ
ใช่ครับและก็ Android Auto
Android Auto ที่คุณก้องภพบอกว่าไร้สายค่ะ
ครับผม
ก็คือเชื่อมต่อมันก็สามารถอัตโนมัติได้เลยโหน่าใช้ค่ะ คือดิฉันชอบจอมากเลยที่มันไม่เหมือนใครนะคะด้วยด้วยดีไซน์ที่บ่งบอกถึงความทันสมัยนะคะทันสมัย
ดูทันสมัย ครับ
ดูดูว้าวอะค่ะ
สมัยขึ้นใช่ครับพี่โอ้โห
ดูว้าวมากเลย แล้วก็ดูแอร์สิคะ แอร์เขาก็จะเป็นแบบรังผึ้งดูแบบสปอร์ตไม่เหมือนใคร
ครับ
นะคะ
แยกอุณหภูมิได้เลยนะครับตัวนี้
อ๋อแยกไปเลยนะคะดิฉันขี้ร้อนเนี่ยค่ะ
ที่ร้อนนะครับลดไปเยอะๆเลย
สิบเก้าไปเลยค่ะ
ครับผม
<laughs> ที่นั่งอยู่ในรถที่ขี้ร้อนหมดเลย เพราะอากาศเมืองไทยเราก็ค่อนข้างร้อนแล้วรถคันนี้ไม่ติดฟิล์มนะคะอ่าต่อกุญแจยังเหมือนเดิมนะคะ กุญแจนี่ก็คือเป็นระบบ
<laughs> เป็น
Push Start สามารถที่แยกกุญแจได้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
โอเค กรณีที่แบตหมดนะในหมด
เป็นรีโมทสองตัวเหมือนเดิม
มันเป็นเราให้แบบนี้เลยนะคะ ให้แบบนี้เลย
ใช่ครับ
เป็นแบบคู่ให้นะคะอ้าวใส่ยังไงคะเนี่ย <laughs> เอามันติดค่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะ
แน่นไปหน่อยครับ
เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็เปิดกระฝากระกระโปรงหน้ารถ ไม่ใช่กระโปรงดิฉันนะคะ กระโปรงรถนะคะ
ลงรถ
อยู่ด้านซ้ายสุด
ซ้ายนะครับ
ใช้คนข้างๆเปิดอยู่แล้วค่ะ
ครับ <laughs>
เห็นไหมคะ <laughs> เออตัวนี้จะมีจะไม่เหมือนคัน Wildtrak ถ้า Wildtrak จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ตัวนี้จะมีแค่กล่องเก็บของเอ่อเก๊ะเก็บของเท่านั้นเอง หรือลิ้นชักเก็บสัมภาระนะคะ ลิ้นชักเก็บสัมภาระ
ครับ
ถ้าภาษาบ้านดิฉันเรียกว่าเก๊ะค่ะ
โอเค
<laughs> อ่ะต่อเราดูรอบรถดีกว่าไหมคะ
ครับผม
ดูรอบรถกันนิดนึง ค่ะคันนี้มีบันไดตรงด้านหลังอีกแล้ว
มีบันไดด้านหลังด้วยนะครับ
ดิฉันขอปีนโชว์อีกรอบค่ะ
เลยได้เลยครับ
อ่า เดี๋ยวขาแข้ง <laughs> ก่อนขึ้นต้องดูว่าเราไหวด้วยไหมคะจะไหวค่ะ ได้ค่ะเห็นไหมคะ
อ่าสบายนะ
เราได้เห็นว่ามันน่า อันนี้เหมาะกับการบรรทุกนะคะหรือการที่เราปีนไปหยิบของอ่า
ครับ
แล้วก็ กระบะของเราคอนเซปต์ยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะถึกทนขนยาวใหญ่ลึก
ครับ ใช่พี่ต้องเลย
ลึกนี่คือลึกนะคะโอเค
<laughs> ลึก ลึกมากครับเลย
ถึกทนใหญ่ยาวขนได้ลึกนะคะ โอเค และก็มีกล้องมองหลัง
มีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะตัวนี้
นี่ นี่ค่ะที่เราโชว์เมื่อสักครู่ขนาดเป็นเกียร์ธรรมดานะนี่คือเกียร์ธรรมดายังใส่มาขนาดนี้
ใช่ติดกับ ใช่ครับ โอ้โห
มันว้าวมากก็คือตรงที่คุ้มค่าราคาที่ฟอร์ดใส่ให้กับพวกเราในรถคันนี้นะคะ บันไดข้าง ก็รวมถึงกันชนท้ายซึ่งเป็นขนาด
ครับ
ก็โอ้ไฟท้าย
เป็นไงครับ
สวยมาก
โอ้โห
อันนี้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ไหมคะ
ตัวนี้เป็นแอล
ใช่ไหม
อี ดี เลยครับพี่ต้นสวยงามเลย
แอล อี ดี นั่นเวลาที่เบรกเนี่ยก็จะโชว์แบบสว่างไสวเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องมาแถมแล้วนะคะ
ครับ
<laughs> ไม่ต้องไป modify แล้วอันนี้มาจากโรงงาน
สวยมาเลย
นี่คือ signature ของ Ford เลยคือไฟท้ายที่เป็นขนาดใหญ่เนาะ
ครับใช่ครับ
อยากชมฝาท้ายฝาท้ายอะค่ะว่า
เป็นไงบ้าง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นไงครับพี่ต้น มันเบานะครับ
โอ้ ปกติแล้วเนี่ยเราใส่ตัว Wildtrak แต่ใส่ในตัวสปอร์ตด้วยนะคะ
มาตั้งแต่ตัวสปอร์ตเลยนะครับ
อ่า นั่นคือมันเบา
นี่เลย
เดี๋ยวฟาดหน้า ไม่ธรรมดาที่มันใส่ในรุ่น แรง ผ่อนแรงซึ่งมีในจากโรง จากโรงงานและกระบะลอนเป็นไงคะลอนมันจะ ตื้นลงนะคะ
ใช่ครับ
เพิ่มการบรรทุกง่าย
เพิ่มการบรรทุก
ใส่ของง่ายด้วยนะคะโอเคโหสุดยอดเลย
ใช่ครับ
เบาค่ะเบา
ราคาเท่าไหร่ครับ
ให้ทาย
ราคาเท่าไหร่ดีครับ
อ่ะดิฉันว่าอยู่ประมาณ เก้าแสนนิดๆ
เก้าแสนนิดๆใกล้เคียงเลยครับพี่ต้น
อ๋อนั่นคุณเฉลยราคาราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองครับ
โอ้โห ราคาไม่แพง
กับฟังก์ชันที่ครบครัน
ครบคันมีทั้งกล้องมองหลังมีทั้งโอ้โหระบบไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ผ่อนแรงฝาท้ายสุดยอดซึ่งในในรุ่น
ใช่ มีโอ้โห
นี้นะคะ
เลยครับ
มีกี่สีคะ
ตัวนี้มี
ห้า
ทั้งหมดครับผม
ห้าสีสำหรับวันนี้นะคะพี่ต้นน้ำผู้จัดการฝ่ายขายแห่งฟอร์ดนิวร่าเซลรามอินทรากมเจ็ดและคุณ
ก้องภพนะครับ
ต้องขอกลับลาไปก่อนค่ะพบกันในคลิปหน้านะคะจองกันเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ เฮ้